ลูกเกิดมาในชาตินี้ ลูกโชคดีมีสุขใจ ได้เกิดมาเป็นลูกไทยลูกมีพ่อยิ่งใหญ่ ก้องไกลเกริกนา พ่อมีใจ คอยเกื้อหนุน พ่อมีบุญ คุ้มเขตคาม ลูกมีทุกข์ ในป่าน้ำไกลเพียงไหนพ่อตามให้ความเย็นใจ พ่อ คือองค์ภูมิพล ลูกเทิดตนกระหม่อมเหนือใคร ขอ ถวายสมญายิ่งใหญ่ พ่อไทยและพ่อแห่งชาติแห่งชน แผ่นดินไทย คงสุขสี ตราบยังมี พ่ออยู่ยง อ้อพระคุณ พ่อท่วมท้นขอให้พระชีพชน ยิ่งยงทรงพระเจริญ พ่อ คือองค์ภูมิพล ลูกเทิดบนกระหม่อมเหนือใคร ขอ ถวายสมญายิ่งใหญ่ พ่อไทยและพ่อแห่งชาติแห่งชน แผ่นดินไทย คงสุขสี ตราบยังมี พ่ออยู่ยง อ้อพระคุณ พ่อท่วมท้นขอให้พระชีพชน ยิ่งยง ทรงพระเจริญ
ของพ่อนี้มีต่อบุตร รักสูงสุดผูกดวงใจอาลัยหาเห็นลูกทุกข์พ่อสะอื้นกลืนน้ำตา เหมือนชีวาพ่อขาดดิ้นจะสิ้นลม
พ่อพร่ำเพ้อเสียงค่อยๆเพียงน้อยนิด เหมือนมีดกรีดดวงใจท่านนั้นขื่นขม ด้วยความรักห่วงใยเจ้าเฝ้าระทม พ่อตรอมตรม ทุกข์ถมใจไม่อุรา
เลือดและเนื้อของพ่อนี้ทีละหยด หรือทั้งหมดให้ลูกได้หมายเถิดหนา ลูกต้องการส่วนไหนให้บอกมา แม้ชีวาให้ลูกได้ ไม่อายคน กับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งที่รักและเคารพทุกท่าน
ครับ
มื้อนี้รายการลูกอีสาน
อืม
ผมจ่าพงศ์สารคามจ่าถอบเมืองอุดรน้องต่ำฐากูร
ครับ
อัมพวามาพ่อพี่พ่อน้องคือเก่า
ครับผม
ครับผม
นะครับ
มื้อนี้
มะ ฮะ
วัน
วันที่ ห้าธันวาคม
ธันวาคมตรงกับ
ครับ วันพ่อแห่งชาติ
อืมแล้วก็วันศุกร์
แมนครับ
ครับ
<laughs> เป็นวันที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วหน้านะครับล้วนเอ่อสุขใจ
<laughs> นะครับ ครับ
ครับ
แมน
ทั่วประเทศนะครับเป็นวันที่ฮะ
หลายคนใจจดใจจอ
ครับ
ผมซื้อเสือเหลืองสามโต
ครับ
ได้รับแจกอีกหนึ่งโตเป็นสี่โต
อืม ฮะ
นะครับมื้อนี้นะครับเฮาก็สิบ่เว้าจาอีหยังเล่นหลายเ
ครับ
ครับ
พราะว่าถือว่าเป็นมื้อสำคัญของพ่อเฮา
อืม
อีหลีแล้วนะครับพี่น้องครับวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและก็เป็นวันชาติอีกด้วยนะครับพี่น้องครับและก็เพิ่นมีการจัดกิจกรรมครั้งแรกนะครับเป็นกิจลักษณะคือวันพ่อแห่งชาติเนี่ยครับเพิ่นได้จัดต่อกันมาทุกปีแต่ว่าเขาเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ห้าธันวา ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับโดยการริเริ่มของสมาคมผู้อาสาสมัครนะครับและก็เป็นผู้ซอยการศึกษาคุณหญิงเนื้อทิพย์นะครับของคุณหญิงเนื้อทิพย์ เสมอนสุดหรือเสมรสุดนี่แหละครับแล้วก็สัญลักษณ์ในมือวันพอก็ได้แก่ดอกพุทธรักษานะครับซึ่งเป็นดอกไม้มงคลหาท่านว่าคือวันพอแห่งชาติครับพี่น้องครับพอหรือบุคคลนะครับที่มีพระคุณและมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคมและก็ลูกๆควรจะเคารพบูชาเทิดทูนหรือตอบแทนพระคุณท่านด้วยความกตัญญู พี่น้องที่รักและเคารพครับเมื่อนี้พระราชวังเพิ่นก็ได้ออกแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่สิบเอ็ดความว่าตามที่หมายกำหนดการนะครับพระราช พิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์ วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังเพื่อพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการพี่น้องประชาชนถวายพระพรชัยมงคลนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าคณะแพทย์ได้ถวายตรวจพระวรกายเมื่อเย็นวันพฤหัสบดีที่สี่ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีความเห็นว่ายังไม่พร้อมที่จะเสด็จออกจึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้งดพระราชกิจไว้ก่อนจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพอสียุใสพอกับอยู่ในหัวใจของลูกๆจังพวกเขาอยู่แล้วอยู่ในใจเสมอ
ครับ
นะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่หลายคน ตื่นเต้นและก็ตื้นตันใจผมแทบสิบ่บอก
อืม
ครับ
นะครับแทบสิบ่เล่นเลย
อา
อืม
นะครับถือว่าเป็นมือสำคัญนะครับ
ครับผมพี่น้องก็ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเข้ามาแสดงความจงรักภักดีนะครับต่อพอของไทเฮาได้นะครับ
ครับ
พี่น้องครับเพราะว่าสิอยู่ไซของมุมโลกนะครับส่งเข้ามาได้นะครับสี่ สี่ยัง
สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม
สองหนึ่งสองสามอืม
แมันว่าเคยทรงกระซามมือนี้สละเงินสามบาทของท่าน
ครับ
ครับ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพอ
อืม ครับ
สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ขอพระองค์ทรงพระเจริญหรือพี่น้องคือจังไหนนะครับ เอส เอ็ม เอส เข้ามานี่คือการแสดงออกหนึ่งปีกับมีทีเดียวเท่านั้นนะครับพี่
ครับผม
ครับเอาสิ่งที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของชนชาวไทยออกมาบอกมา
น้องครับ
อืม
จากันนะครับ ตลอดพระชนมชีพนะครับ แปดสิบเจ็ด พรรษา
ครับ
อ่า ทรงทุกข์ยากลำบากนะครับ ท้องถิ่นทุรกันดารแค่ไหนพระองค์ก็เสด็จไป
ครับ
ครับ
นะครับ ขนาดน้ำท่วมน้ำแล้งพระองค์ก็ยังเสด็จไปด้วยความยากลำบากนะครับ
ครับ
บัดนี้ เอ่อ สถานการณ์ทางโรงพยาบาลศิริราชพี่น้องประชาชนก็ไปหลายนะฮะ
ครับ
มื้อเช้านี่โอ้พี่น้องทางเรือนะครับ เสื้อเหลืองอารามเต็มเรือเลยนะฮะ
อืม
พี่น้องก็ไปศิริราชกันนะครับ ไปเฝ้าอยู่หั่นนะครับ
ครับ
บัดนี้ไปเบิ่งทางกรุงเทพมหานครนะครับ ทางกรุงเทพมหานครเองเพิ่นก็มีการตระเตรียมงานเฉลิม เอ่อ ฉลองนะครับ ในวันที่ห้านี้นะครับ เพิ่นก็บอกว่ากรุงเทพมหานครจัดไฟประดับมหัศจรรย์การแสดง เอ่อ แสงนครากษัตราเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะครับจาก เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์นะฮะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรครับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพิ่นเป็นประธานในพิธีเปิดไฟกระพริบมหัศจรรย์การแสดงของแสงนครากษัตรานะครับหรือ Spectacular Light Show The Royal Kingdom ณท่าเทียบเรือที่สองลานลา ลากรองแปลนะครับ River City พร้อมทั้งนำคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับและก็สื่อมวลชนลงเรือเพื่อชมไฟประดับซึ่งกรุงเทพมหานครเพิ่นจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทางกรุงเทพมหานครครับเพิ่นได้ประดับไฟและก็ตกแต่งดอกไม้ไม้ประดับทั่วกรุงเทพเพื่อเฉลิมฉลองและให้ประชาชนได้ชื่นชมความงามของไฟประดับทั่วกรุงเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์และกะริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นจุดสำคัญของเมืองที่ประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงามของวัดพระบรมมหาราชวังและอาคารเก่าแก่สวยงามที่บอกเรื่องราวความเป็นมาของประวัติศาสตร์กว่า สองร้อย ปีของกรุงเทพมหานคร อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าและก็ต้อนรับปีใหม่ สองห้าห้าแปด นะครับส่งความสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวสมกับเป็นกรุงเทพเมืองสวรรค์และเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานครมหานครแห่งความสุขที่พร้อมต้อนรับผู้คนจากทั่วโลกให้มาเยือนสำหรับไฟประดับและการแสดงแสงสีบริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่นสิจัดแสดงตั้งแต่บัดนี้นะครับ ถึง ห้า มกราคม สองห้าห้าแปด ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงฮอดสามทุ่มนะครับร่วมเจ็ดแห่งโดยมีแนวความคิดและก็ความโดดเด่นแตกต่างกันไปนะฮะ ในภาพมันก็เป็นสะพานแขวน
ครับ
ครับ
นะครับที่สะพานพระรามเก้า
พี่น้องก็ พี่น้องก็ไปร่วมถ่ายรูปนะครับ
ครับ
ครับผม
มาเที่ยวกับถ่ายรูปแชะนะครับอืม
ถ่ายแล้วก็แชร์โพสต์นะครับ
เออ ครับผมเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมนะครับอ่ามื้อนี้นะครับ
ครับผม
วันดินโลกวสันต์พันวาเด้นะครับ
ครับ
ครับ
วันที่ห้าธันวานี่นะครับกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับเป็นวันดินโลกห้าธันวาคมนะครับและปีดินสากลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
โดยมีนายอำพลนะครับ เสนานรงค์นะครับองคมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานดินโลกพร้อมด้วยนายปิยพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับพี่น้องงานวันดินโลกนะครับห้าธันวาคมและปีดินสากลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามร้อยปัตภีใต้ธุรีพระบาทนะครับนักวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงทุ่มเทพระวรกายพระสติปัญญาสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรดินการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินำไปสู่ความมั่นคงทางอาหารขจัดความยากจนบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมกันนี้ยังได้เปิดงานปีดินสากล สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองพร้อมกันที่กรุงโรมที่ประเทศอิตาลีปาติ
ครับ
ครับผม
โทพ่อใหญ่พงบินไปบ่
จากอิตาลีแล้วผมสิพาจาเถาะกับน้องตั้มมาอยุธยา
ครับ
ครับ
มาปล่อยพันธุ์ปลานะครับซึ่งเป็นสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นกุ้งหนึ่งล้านโตเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้พ่อหลวงเฮา
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้จากหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์พี่น้องครับไปเบิ้งแม่น้ำน้อยนะครับอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดโพธิ์ตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนายอภิชาติโตนิรกเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไปเป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบแปดสิบเจ็ดพรรษาห้าธันวามหาราชนะครับหรือห้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพร้อมทั้งมีการปล่อยพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งไม่ว่าจะเป็นกุ้งกำกามนะครับตามโครงการพัฒนาอาหารฮาลาสแบบ ครบวงจรนะครับเพื่อผลิตอาหารฮาลาสรองรับนะครับ เอ อี ซี นะครับโดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนและก็เยาวชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับพี่น้องครับทั้งด้านนายอภิชาติโตนิรกเวชครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่นบอกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกับประมงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประกอบไปด้วยปลากินพืชหกแสนโตเช่นปลาตะเพียนขาวปลายี่สกปลากระโฮนอกจากนี้ครับยังได้ปล่อยพันธุ์กุ้งกำกามอีกสี่แสนโตแล้วก็เป็นการฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติและก็เป็นการขยายพันธุ์สัตว์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เพิ่มหลายขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจ้าต่อครับน้องตามครับ
ครับ
ครับเป็นการทำบุญนะครับถวายพระเกียรตินะครับ
ครับ ครับ
วันนี้จากอยุธยาไปทางพี่น้องชาวสุรินทร์
ครับ
อืม
นะครับพี่น้องชาวสุรินทร์กับวัดน้อยนานะครับโรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์นะครับลงนาเกี่ยวข้าววันพ่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะฮะเออน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับที่บริเวณแปลงนาวัดมุนีนิรมิตตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับนายวินัยตรงจิตพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นประธานในพิธี ดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะฮะโดยมีนายบุญรักษ์คลองมิ่งผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์กล่าวรายงานวัตถุกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน กิจกรรมดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการมาตั้งแต่ปุลคาปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบเจ็ด พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในปีนี้ก็ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสอง พรรษา ทั้งนี้เพื่อกับเป็นแหล่งเรียนรู้อาชีพทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรไทยและเป็นอาชีพของบรรพบุรุษ และเพื่อสืบสานประเพณีการดำนาเกี่ยวข้าวให้คงอยู่ในวิถีชุมชนของท้องถิ่นสืบไป โดยมีหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ภาคเอกชน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียงให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทางด้านนายบุญรักษ์คล้องมิ่งครับผู้อำนวยการโรงเรียน เพิ่นก็บอกว่าทุกปีนี่คณะครูและก็นักเรียนเพิ่นสิดำนาในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เก้าสิงหาคม และก็เก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีนี้เป็นปีที่เกี่ยวข้าวใกล้วันพ่อมากที่สุดก็คือวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ซึ่งในมื้อนี้วันพ่อนะครับ อ่า แล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ชาวโสดสุรินทร์นะครับ อ่า ชาวจังหวัดสุรินทร์รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทและก็ผู้นำชุมชนสิได้มาร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานนะครับ เออ นี่ก็สำหรับข้าวเปลือกที่เกี่ยวมาได้ในมื้อนี้เพิ่นก็สิเอาไปสีเป็นข้าวสารนะฮะ ให้นักเรียนนี่ใส่รับประทานส่วนหนึ่งก็เป็นของฝากสำหรับปีใหม่ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องทุกปีครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงกับพระราชินีนั่นเองนะฮะ
ครับผม
อืมบ่แม่นว่าเอาไปซีให้ไก่ตัว
ครับ
<laughs> สีกินสีกิน
ครับผม
ครับผม
สีกินสีไส้นะฮะ
อยู่บ้านผมมันอยู่บ้านผมมันมีคู่ไพ่นะครับอืมเอ้ยเอาเข้าไปสีจักสองสอบก่อนเอาไปสีมาให้ไก่ว่าซั่นว่าเข้าเปลือกเป็นหยังก็จังบ่เอาให้ไก่โลดมัก
เออ เออ
ขี่คุยอวดหมู่ซั่นนี่เลย
โอ
ครับผม
ว่าเจ้าขอ้งคักนะครับออกจากสุรินทร์ครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องไปพูนละบาดนี้ไปยามพี่น้องชาวหนองคายครับโดนๆจังได้ไปเทื่อนึงนะครับ
<laughs> ครับ อืม
พี่น้องชาวหนองคายเพิ่นเฮ็ดหยังครับบาดนี้ชาวหนองคายนะครับปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงครับพี่น้องครับที่วัดพระธาตุราชบำรุงนะครับตำบลหนองก้อมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับได้มีนายอโนไทยธรรมกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเปิดโครงการบวชปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสนะครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแปดสิบเจ็ดพรรษามีพระคู่สุยานโสพลเออสุยาสุยานโสภิตนะครับสุยานโสภิตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุราชบำรุงนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลหนองก่อมเกาะนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับพี่น้องวัดพระธาตุราชบำรุงนะครับและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกอมเกาะโอ้ยข่อยกับหัวตะสิได้ยินนะหนองกอมเกาะนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ได้ร่วมกับคณะสงฆ์และส่วนราชการจัดทำโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้จัดเป็นปีที่สิบสี่นะครับมีลักษณะเป็นโครงการต่อเนื่องโดยได้นำเอานักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับหนองคายนะครับและก็ข้าราชการและประชาชนทั่วไปปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเกิดความจงรักภักดีสำนักในเออสำนึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะครับที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยกิจกรรมนะครับซึ่งมีการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นและฟังบรรยายและการเจริญวิปัสสนากรรมฐานครับพี่น้องครับอืมนี่
ครับทางหนองคายเพิ่นก็จัดกิจกรรมดีๆแต่ว่าทางสารคามกับบ่น้อยหนาไปคือกัน
ครับ อืมครับ
ครับ
สารคามบ้านผมครับพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐาน
อืม
อืม
อารยธรรมผ้าไหมล้ำเรือค่าตักกศิลานคร
ครับ
ไปเบิ่งทางโรงพยาบาลมหาสารคามเพิ่นก็ได้จัดพิธีสืบดวงชะตาเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะครับที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนายแพทย์สุนทรยนตกูลนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามพร้อมด้วยบุคลากรเพิ่นก็ได้เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์นะครับซึ่งเป็นพิธีสืบดวงชะตาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพระเทพสิทธาจารย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามฝ่ายมหานิกายนะครับเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีนายชยวุฒิจันทรครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆแล้วก็มีพี่น้องป้องปายพี่น้องประชาชนเข้าร่วมมากกว่าสองร้อยคนในการจัดพิธีครั้งนี้ครับพี่น้องครับกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นหน่วยงานหลักที่ดำเนินงานสนองงานในพิธีนะครับในงานพระราชพิธีพระราชกุศลรัฐพิธีและก็เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่พี่น้องประชาชนเพิ่นก็ได้ร่วมกันจ้าถอครับน้องตั้มครับ
ครับ
ครับ
ได้ร่วมกับคณะสงฆ์และกับองค์การทางศาสนาบ่ว่าจะเป็นองค์กรเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าก็ได้รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและก็เป็นการแสดงความจงรักภักดีเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพิ่นก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญความดีปฏิบัติธรรมและก็ส่งเสริมพัฒนาจริยธรรมเพื่อน้อมนำถวายเป็นพระราชกุศลนะครับในขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็ได้กล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลนะครับพระสงฆ์เพิ่นก็ได้จุดเทียนชัยมหามงคลเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์นะครับบ่ว่าจะเป็นโหนเพิ่นก็ประกาศอัญเชิญเทวดานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตนะครับและก็มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทต่างๆบ่ว่าจะมีพ่อโหนนะครับหรือหมอโหนกล่าวบูชา
ผม
เทวดานพเคราะห์สลับกับพระสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ก็คือพรมน้ำมนต์ไปพร้อมนะครับเป็นบทประจำดาวนพเคราะห์ครบทั้งเก้าวันนะครับอันนี้ก็สารคามเพิ่นกะเฮ็ดหนองคายกะเฮ็ด
ครับ
พี่น้องพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศนะครับตื่นเต้นนะครับเป็นปราบปลื้มใจเป็นยิ่งนักนะครับมื้อนี้ครับ
ครับ อืม ครับมีความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดียังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะพี่น้องชาวอุดรนี่บ่น้อยหน้า
ครับ
<laughs> พี่น้องชาวอุดรบ้านพี่จ้าทอเนี่ย
อ้ออุดรธานีก็ไม่
เออ นะครับ
ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ไม่น้อยหน้า
ครับ
เจ้า
นะครับ
ผม
หน้าที่ของสำนักงานเทศบาลเพิ่นลงมาร่วมตัวกัน เอ่อ เฮ็ดเป็นวงรูปหัวใจ
ครับ
อืม
เออ ไปเบิ่งกันครับ
ครับผม
ที่สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ นายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนะครับ
ครับตีวัดสุวรรณครับอันนี้เป็นเป็นคนหูจักกันนะครับ
ตรีวัฒนสุวรรณนะฮะ เออ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีครับ ได้นำคณะข้าราชการผู้บริหารนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะฮะ เอ่อ ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็ถือธงชาตินะครับ โอ้โห สวยงาม
ครับ
นะครับ เพิ่นก็ร่วมโตกัน สามร้อย คนนี่แหละฮะ ร่วมทำกิจกรรมถ่ายรูปหมู่หัวใจบอกรักพ่อนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ และก็เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งในวันเดียวกันครับที่สโมสรนายทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคม กับมีพลตรีธนกรจงอุตสาห์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เพิ่นก็นำข้าราชการสมาคมแม่บ้าน ชุมชนในเขตพื้นที่ประกอบพิธีลงนามถวายพระพรด้วยนะฮะ ซึ่งจากนั้นเพิ่นก็ได้นำกล่าวปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดี เพื่อเป็นพลังแห่งแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต ประพฤติตามเบื้องพยุคลบาท และได้ร่วมลงนามถวายพระพรในโอกาสนี้กำลังพลสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เพิ่นก็ได้ร่วมใจกันร่วมบริจาคโลหิต เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยนะครับ
ครับผม
อืม นี่โดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม ครับ
จากอดีตถึงปัจจุบันนะครับพ่อหลวงเสด็จไปนะครับ
ครับ
จังหวัดอุดรนี่
เออ
มีโครงการพระราชดำริ
โครงการพระราชดำริ
ครับ
โครงการพระราชดำริของพ่อหลวงนี่ยี่สิบสี่โครงการของ
ฮะ
ครับ
โอ้เฉพาะของอุดร
จังหวัดอุดรนะครับ ของจังหวัด
ครับผม
เออ
ของจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่นี่หนังสือ
ทั่วประเทศนี่สี่พันกว่า
ข้างบ้าน
เล่มนี้
โครงการ
จ้าเถาะสำเร็จเลย
ครับหนังสือเล่มนี้นะครับ อีสานหุงเฮืองอีสานหุงเฮืองย้อนพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
ครับ
นี่ปีนี้นะครับ ปีที่ห้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจะครบปีที่ห้าผมเก็บไว้นะครับ รวบรวมพระราชกรณียกิจของพ่อหลวงนะครับ อยู่ในนี่ปั๊ดนะครับ
ครับ อืม
ครับ
บนวายุอุดรเพิ่นเฮ็ดหยังแน่นี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นเสด็จไปวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองสี่แปดเก้านะครับ
ครับ
ครับ
ครั้งนั้นเพิ่นได้ไปยังบาดเพิ่นได้ไปหาพี่น้อง จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ศาลากลางเพิ่นมีพระราชดำรัสไว้ยังสี่
ครับ
ครับ
พ่อใหญ่ตั้มพ่อใหญ่พุ่ง
ครับ
ผมสิบอกสั้นๆนะครับพระราชดำรัสของพ่อหลวงฝากบอกพี่น้องจังหวัดอุดรนะครับ
ครับผม
อืม
ประชาชนชาวอุดรธานีทั้งหลายข้าพเจ้ามีความยินดีที่มาจังหวัดอุดรธานีและมีโอกาสมาพบท่านในวันนี้ข้าพเจ้านะครับมาถึงจังหวัดนี้เพื่อมาพบประชาชน อย่างใกล้ชิดเพื่อทราบทุกสุขและการประกอบอาชีพของประชาชนข้าพเจ้าขอร้องประชาชนอย่างเดียวขอให้มีความสามัคคีกลมเกลียวกันประกอบอาชีพโดยสุจริตเพื่อให้มีความเจริญและส่งเสริมชาติให้มีความสงบเพื่อความสุขของประชาชนโดยทั่วกันในที่สุดขอให้พรให้ทุกคนประกอบอาชีพและทำมาค้าขึ้นและมีความสุขความสบายโดยทั่วกันอันนี้คือวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองสี่เก้าแปด
ครับ อืม ครับผม
พระเยจ่าพงษ์เลยครับอืม
ครับเพิ่นก็เคยเสด็จไปที่จังหวัดมหาสารคามถ้าผมเป็น
ครับ
ครับ
เด็กน้อยไปแถวบ้านดอนงัวนะครับบ้านเป้าเล่ากาหัวหน้าห้องไผ่บ้านโคกใหญ่บ้านเป้าหัวหน่อยตรงมันแถวนี้จะเป็นศูนย์ศิลปาชีพ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะบ้านดอนงัวบ้านเราเย้าเพิ่นที่มีกลุ่มแม่บ้านเพิ่นที่เฮ็ดผ้าไหม
อืม
นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพิ่นก็เคยเสด็จไปพ่อหลวงก็เคยเสด็จไปคือพ่อหลวงเพิ่นบ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังไปซุ่มหม่องนะครับบ่ว่าจะเป็นภูพิงราชนิเวศไปสร้างพระตำหนักไว้
ครับ ครับ
ครับ
ทางภาคใต้กับทักษิณราชนิเวศ
นี่
ผู้พิงอยู่ภาคเหนือผู้พ่านอยู่ภาคอีสานเพื่ออยากใกล้ชิดกับพระ
หลักฐาน
ครับ
สงฆ์นิกรของพระองค์นะครับ
น้องตั้ม
ฮะ
หลักฐานนะครับยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับปกป้องสถาบันครั้งที่หนึ่งจ่าพงศ์สารคามเป็นประธานนะครับเนี่ยกับพี่น้องครั้งที่วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ
อืม ครับ เออ อืม
มือนี่นะครับที่เข้าห้าปีแล้วครับ
ฮะ
ผมยังเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับโดยพ่อใหญ่พงษ์บ่ฮู้นี่นะครับผมพับไว้ในกระเป๋าผมอย่างดีพ่อใหญ่พงษ์
ครับ เมื่อนั้นก็
เป็นที่
กับบ่ฮู้
ขอขอบคุณ
เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัว
เออพ่อใหญ่พงษ์กับบ่ฮู้นะครับว่า
ท่าน
ฮะ
ผมมีหนังสือเล่มนี้
ท่านดอกเตอรจรินทร์สวนแก้ว
ครับผม
ครับ
นะครับผมเชิญมาเป็นประธานเขา
เออ
ฮะ
จัดอยู่ใส่กับพระเยซูผมกับชื่อบ่ได้ครับมหาวิทยาลัยสวนราชภัฏสวนดุสิตเนาะ
ครับอยู่สวนดุสิตครับอยู่สวนดุสิต
ครับ
ครับผม
นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตก็ขอขอบคุณท่านดรจรินทร์สวนแก้ว
ครับผม
อืม
ครับ
ประธานมูลนิธิหาท่านว่ามหาราชเพิ่นมาเป็นประธานนะครับเมื่อนั้นผมจ้าเถาะนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานพวกน้องผ้าพวกน้องหญิงหลายผู้หลายคนนะครับพวกพิคิดนะครับเพิ่นก็ได้ไปซอยกัน
อืม ครับ ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจ
อืม
อืม
แล้วเขาก็ไปจัดงานอยู่อุดรอีกเทีนึง
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วบัดนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับท่าน
เดี๋ยว ก่อนสิไปข่าวอื่นเนี่ย
ครับ
เบรกสักครู่
เอาเบรกซะก่อนเนาะเอาเบรกซะก่อน
เออ อย่าเฝ้าหมุนซ่องไปทางไหนครับ เดี๋ยวกลับมาฟังสิ่งดีๆที่พระสงฆ์นิกรต้อง
ครับผม
ครับ
ปลาบปลื้มไปร่วมกันกับพวกเขานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะ